นี่คือบ่
นี่ครับสีกันชนหน้าและบังโคลนนะครับไม่เหมือนกันนะครับนะครับ สีเพี้ยนค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปนี้ช่างก๊อตมีเทคนิคพ่นสีมาฝากนะครับ นะครับกันชนสีออก ใสๆหน่อยนะครับ แล้วก็บังโคลนจะออกทึบๆหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับเทสีลงไปในกานะครับ เป็นสีที่ผสมมาแล้วนะครับ ก็คือใช้เทคนิคพ่นสีเขาช่วยนะครับวันนี้ ขั้นตอนแรกเราบังบังโคลนก่อนนะครับ บังแบบให้เปิดปิด ขณะพ่นสีนะครับเปิดปิดได้นะครับ ก็คือเราจะพ่นแล้วก็เปิดดูตลอดนะครับ อุปกรณ์ช่วยนะครับ พอดีที่อู่ฝนตกนะครับวันนี้ อากาศชื้นนะครับ ใช้ไดร์เป่าร้อนช่วยนะครับ ไม่ต้องเป่าจี้เยอะนะครับเป่าพออุ่นๆพอนะครับ เป่าห่างสักหน่อยนะครับ ความห่างสักฝ่ามือนึงนะครับ เป่าให้ทั่วชิ้นงานนะครับ เป็นงานซ่อมนะครับ ซ่อมด้านข้าง เราจะไม่เคลือบหมดนะครับเราจะปัดใช้ทินเนอร์ปัดรอยต่อประสานรอยต่อเอานะครับ ย้ายกล้องนิดนึงอืม รอบแรกนะครับ พอชิ้นงานพออุ่นๆแล้วก็ ค่อยๆโปรยไปที่ริมของ กันชนหน้าก่อนนะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ไดร์เป่าร้อนนะครับ เป่าพออุ่นๆนะครับไม่ต้องจี้เยอะ รอบสองนะครับ เดิมนะครับเน้นไปที่ปลายของริมกันชนนะครับ แล้วก็ค่อยๆโชยลงนะครับ ให้ละอองสีโชยๆออกข้างนิดๆนะครับ เอาเครื่องเป่าร้อนเป่า อย่าจี้ที่เดิมนานๆนะครับ พยายามส่ายไปส่ายมานะครับ ก็คือทำให้เกิดความอุ่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าขณะพ่นสีนี้อากาศค่อนข้างชื้นนะครับ เรามาแกะดูนะครับ ยังขาวอยู่นะครับ ยังขาวยังใสอยู่ นะครับ ยังแตกต่างอยู่นะครับ พ่นสองรอบแล้วนะครับ ก็ติดไว้ที่เดิมก่อน พยายามรีดให้แม่นๆนะครับ อย่าให้ กระดาษกาวแลบนะครับ ก็รอบที่สามนะครับ เริ่มกดกาวแรงขึ้นนะครับ แล้วก็โชยออกข้างนิดๆ เราใช้ไดร์เป่าร้อนนะครับ ทุกรอบที่เราพ่นนะครับ เพื่อกันความชื้นลงไปที่ชิ้นงานนะครับ ในรอบที่สี่นะครับ ตามด้วยเครื่องเป่าร้อนนะครับ เปิดดูอีกรอบนะครับ นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็คือติดกระดาษให้เปิด ดูชิ้นงานเดิมให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ติดบังบังโคลนก่อน เราจะพ่นเน้นเฉพาะจุดปลายของกันชนนะครับ เครื่องเป่าร้อนนิดนึง อากาศค่อนข้างชื้นนะครับ ถ้าปกติก็พ่นเสร็จแล้วนะครับ นี่อากาศค่อนข้างชื้นนิดนึง ขอเปิดดูอีกรอบนะครับ นะ ค่อนข้างโอเคนะครับ นะครับ พ่นยากนะครับสีแดงแก้วนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือเราจะเน้นไปที่ ตัวกันชนให้ค้ำสักหน่อยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนขัดสีเนี่ยสีจะ drop ลงมานิดนึงนะครับจะติดขาวนิดนึงนะครับ คือเน้นค้ำสักหน่อยนะครับ นี่เคลือบแลคเกอร์นะครับ ตอนลงสีเรียบร้อยแล้ว ให้ติดค้ำนิดนึงนะครับขั้นตอนขัดสีขัดเงานี้ ก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ สีใกล้เคียงกับบางคนพอดีนะครับ น้อยๆก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเหมือน ให้ลงแลคเกอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับเครื่องเป่าร้อนเป่าพออุ่นก่อน เป่าทั่วชิ้นงาน ที่เราติดกระดาษไว้นะครับที่เป็นกรอบไว้ เพราะว่าเราจะเคลือบ เกือบสุดริมกระดาษฝั่งซ้ายนะครับ พ่นแนวนี้ง่ายดีนะครับ เพราะว่าละอองสีจะได้โชยไปที่ริมกระดาษฝั่งซ้ายนะครับ ยังไม่พ่นสุดนะครับนะครับริมกระดาษฝั่งซ้ายครับจะสุดที่ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเหลือ ไว้ปัดทินเนอร์รอยต่อนะครับประสานรอยต่อ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เราใช้นิ้วแตะๆที่ริมกระดาษดูนะครับ ว่าแห้งหมาดหรือยังนะครับ ถ้ายังเยิ้มๆอยู่เพิ่งเคลือบต่อนะครับ ต้องรอหมาดๆ ช็อตนี้มีมือกล้องให้นะครับ ถือกล้องให้ รอบนี้จะพ่น จากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็บนลงล่างนะครับ ครับจะสุดประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องเป่าลมร้อนช่วยนะครับ เพื่อกันความชื้นลงไปที่ชิ้นงานนะครับ มันจะเกิดเป็นฟองอากาศด้านในนะครับ ต้องให้จุดที่เราพ่นนี้อุ่นๆไว้เลยนะครับ นะครับ แลคเกอร์ตัวนี้เงามากนะครับ
ถือกัน จะไม่ใช่
เรามาเปิดกระดาษดูนะครับ
คือบ่
นะครับ
คือบ่วะ
ค่อนข้างโอเคนะครับ
ไปเที่ยงอยู่บ่
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เรามาเปิดกระดาษจุดฝั่งซ้ายนะครับ เปิดออก เราจะใช้ทินเนอร์ ทู เค ปัดประสานรอยต่อนะครับ ต้องลูบกระดาษทรายเบอร์พันสองก่อนนะครับ ก่อนทำการปัด นะครับ สวยใสเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ขอบคุณทุกการรับชมครับ จากช่างก๊อตครับ